สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีระพล ครสิงห์นะครับ จะมาทำแบบฝึกหัดบทที่ ห้า นะครับอาจารย์ได้มอบหมายนะครับ เพลากลมดังลูกส่งกำลัง เปลี่ยนแปลงจาก แปลงจาก สิบห้าถึงสี่สิบ นะครับ ความเร็วรอบคงที่นะครับ หกร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ และรับแรง F นะครับ กลับไปเป็น กลับไปมา อยู่ระหว่าง สี่ถึงสิบสอง นะครับ เป็นแรง แบบ กระแทก เล็กน้อยนะครับ โดยมีรัศมี อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ วัสดุ เอ ไอ เอส ไอ ซี ซี หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ อยู่ตัดกลึงนะครับ ให้ ทำ ทำรายการคำนวณ หา จำนวน ที่เพลานี้นะครับ สามารถทำงานได้โดยใช้ ทฤษฎีออก ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมา แปลงหน่วยนะครับ เตนยูนะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็มาทำการแปลงหน่วยแล้วมาตัดฮิตนะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ ก็จะได้ออกมา ห้าร้อย สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาหา มาหาความ ความต้านแรงดึงคากนะครับ ก็ สเตนไวนะครับ สี่สาม สี่สิบแปด นะครับ ฮิตนะครับ ก็การตัดหน่วยนะครับ ตัดหน่วยเสร็จก็จะได้ออกมาครับ แล้วก็มาหาเนี่ยครับ เชียร์ครับ ก็ได้ออกมานะครับ ตรงนี้ครับ สองนะครับ เราก็จะมาหา หาค่าความต้านแรงทนทานและขีดจำกัดนะครับ ความทนทานนะครับ ก็จะได้ เค เอ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับ อ่า สองจุดสอง นะครับ เราก็มา หา ตัวประกอบขนาดนะครับ เค บี นะครับ ก็ วิเคราะห์ จากขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็จะ เค บี ก็ประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ สองจุดสาม นะครับ หาตัวประกอบแรง เค บี นะครับ ก็ จะได้ เอ่อ ก็จะประมาณหนึ่งนะครับ ก็ มาแทนค่านะครับ แทนค่าก็ นะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ ค่านี้ครับ แล้วก็มาแทนค่าอีกรอบนะครับ แทนค่าก็จะได้นี่ครับ นี่ได้นี่ออกมาครับ ก็มาหาทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีความเค้นนะครับ ก็ได้คำตอบออกมานะครับ ต่อมาครับ เป็นสามนะครับ ก็ แทนค่าออกมาก็จะได้นะครับ ก็มาสี่นะครับ เนื่องจาก ไม่มีรายการรายละเอียดที่ เกี่ยวกับค่าความ ความไวของรอบ รอบ เนี่ยครับ ก็จะได้ออกมาครับ จะได้ F เท่ากับ เค ที ครับ ห้าครับ ตัวประกอบ ความเค้น หนาแน่นนะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ แทนค่าก็จะได้ออกมานะครับ จากสมการนี้ครับ แทนค่าก็จะได้ออกมาเนี่ย แล้วก็มาหาความเค้นเอ่อ นะครับ ก็แทนค่าในสมการเนี่ยครับ ก็จะได้ออกมาครับ สองร้อย ยี่สิบจุดสี่ ครับ ต่อมาเราก็มาหากำลังสูงสุดนะครับ ก็สี่สิบคูณสิบกำลังสามนะครับ ก็จะได้นะครับ แทนค่าในสมการก็จะได้เนี่ยครับ นี่ออกมานะครับ แล้วก็มาหาโมเมนต์นะครับ มาหาโมเมนต์เอ่อเฉือนนะครับ ก็ได้ออกมาครับ สี่ร้อย ครับ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาหาโมเมนต์บิดส่วนเปลี่ยนนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะได้ออกมาเนี่ยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดหกสาม ตันเมตรนะครับ ก็มาหาความเค้นเอ่อเฉือนเฉลี่ยนะครับ ก็เนี่ยครับ จะได้ออกมาครับ เนี่ยครับ เอ่อเจ็ดนะครับ มาหาโมเมนต์เอ่อตัดสูงสุดนะครับ ก็จะได้ หกพัน นิวตันนะครับ แล้วก็มาหาโมเมนต์นะครับ ก็เท่ากับศูนย์นะครับ เนี่ยครับ โมเมนต์ส่วนเปลี่ยนนะครับ โมเมนต์ส่วนเปลี่ยนก็คือได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบกำลังหก นิวตันมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็แปดนะครับ หาความเค้นนะครับ เทนยูนะครับ ได้ออกมาครับ แล้วก็มาหาความเค้นเฉือนส่วนเปลี่ยนนะครับ ก็ตามนี้ครับ ได้ออกมา ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองสอง ครับ จากสมการ เอ่อ ห้าจุด เอ่อ หนึ่งนะครับ ห้า ห้าจุดหนึ่งสี่ นะครับ จะได้ เอ่อ เนี่ยครับ เราก็มาแทนค่าในสมการนะครับ เราก็จะได้ได้คำตอบออกมานะครับ คำตอบมาตรงนี้ครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปหาค่าความปลอดภัยครับ ค่าความปลอดภัยอยู่ที่ เอ่อ แปด นะครับ ค่าความปลอดภัยอยู่ที่ แปด นะครับ ก็แทนค่านะครับ จากสมการ สิบ นะครับเนี่ย แทนค่านะครับ มาแทนค่า ก็จะได้ก้อนใหญ่ๆก้อนนี้ครับ ตอบมาก็ได้ เอ่อ เนี่ยครับ อ่า strength A นะครับ มันก็ strength A ก็ความเค้น เอ่อ ส่วนเปลี่ยนนะครับ ก็แทนค่านะครับ ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ครับ ความเค้นเฉือนนะครับ ก็เนี่ยครับ อ่า ก็จากสมการที่ ห้าจุดหนึ่งสาม นะครับ แทนค่านะครับ เนี่ยสมการนี่เราก็ตัดนี่ครับ เพราะว่า ไม่มีครับ ลงมาก็จะได้คำตอบนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการยุบนะครับ ก็ จากสมการที่แล้วนะครับ ก็ไหลมาไหลมาครับ เราก็มายุบนะครับ ยุบยุบยุบลงมาลงมาลงมา เราก็มาหาคำตอบเรื่อยๆนะครับ จนสิ้นสุดนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ n เท่ากับ สี่จุดหนึ่งเจ็ดสอง คูณ สิบกำลังสี่นะครับ ครั้งนะครับ ก็ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ